กันนั่งโอ้ยน้ำลายหยด
อันนั้นปากกา
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหแม่สงสัยแม่จะหิว แกล้งเอาแย่ใส่จมูกให้แม่กินนี่แม่ก็ไม่รู้นะ
นี่
มา
คะแนนคุณพ่ออยู่นี้ แปะไว้ก่อน มาเอานั้นมาสิ
ลื
มาเร็ว
มพอก่อน
โยห้ามเอาอะไรมาแกล้งเรานะ
เล็ง วันนี้ไม่มีแกล้งนะครับ มีทั้งหมด13อันใช่ไหม
ขอดูหน่อยนะผัดฉาทะเล spicy กุ้ง spicy บาร์บีคิว อ๋อ
เมื่อกี้นี้พ่อได้กี่คะแนนนะ
8
8คะแนนมาตามแม่ปูเป้บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อจะเริ่มจาก
เอากล่องให้ดูด้วยนะให้น้องๆดูด้วย
กล่องนี้
เกลือ
ถูกต้องโอ้โห แม่เสียนนะเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหแม่สงสัยแม่จะหิว เดี๋ยวให้อาหารก่อนนะ ให้อาหารก่อนนะอันนี้
ช็อกโกแลต ผิด ไม่เอาไม่เอา
ผิดแล้วตอบผิดแล้วตอบผิดแล้ว
มะม่วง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 
ยอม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 
ถูกใช่ไหม
ยอม
มะม่วง
ใช่ถูกมะม่วง ถูก
ตื่นเต้นต้องไม่รีบแล้วต้องมีสติ
แม่กะจะโชว์แบบว่า
นี่มือเย็นเลยเนี่ย
กะจะโชว์แบบว่าเก่งอะไรอย่างเงี้ย
มือเย็นนี่กลัวนะไม่ใช่อะไร
นี่อยู่นี่ โอ้ยได้จับแท่งก็รู้แล้วอันเนี้ย
อัลมอนด์
ถูกต้องนะครับ3ข้อแม่ยังไม่พลาดเลยนะครับ
ในปากมันมีหลายกลิ่นเลยอะ
ใช่มันเละเทะแล้วอันนั้นปากกา แม่จะหยิบปากกาไปกิน รสที่4ดมซะหน่อย
จำไม่ได้มีอะไรมั่งอะ
คือมันเยอะจนเราจำรสชื่อรสไม่ได้แม่บอกว่าพิซซ่า
พิซซ่า ผิดหรอ
ผิดนะครับรสนี้
อะไร
รสสาหร่ายผิดเหมือนพ่อเลย
ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
จริงๆพอเราเฉลยปุ๊บว่าสาหร่ายเนี่ย
อืมใช่
เราจะแบบว่าใช่จริงด้วยแต่เวลาปิดตากินแล้ว
อืม
เราสับสนนะ
จริงด้วยมันต้องกินเข้าไปสักพักหนึ่งมีกลิ่น
รสที่5รสที่5นี่คืออันนี้เดี๋ยวโชว์ก่อนว่าคือรสนี้นะครับ โอ้แม่จับแล้วแม่ก็คงจะรู้อ่ะเพราะว่าเมื่อกี้แม่เห็นหมดแล้วอ่ะ
ไม่รู้หรอกใครจะไปจำได้ล่ะ ยากอ่ะ
ยาก
ผัดชาเหรอ
ผัดชาผิดครับ
เดี๋ยวสิของเมื่อกี้มันเป็นการอุทาน
<laughs> แม่อุทานชัดเจนมากผัดชาเลยเงี้ย อ่ะยอมให้อ่ะดูซิว่าอะไรจะทายถูกปะ
สไปซี่กุ้ง
ผิด
อ๋ออะไรอ่ะ
มันคือสไปซี่บาร์บีคิว
ทำไม เกือบอ่ะ
เกือบถูก spicy ข้อ5ผิด
แย่ละ
ข้อ6ข้อ6เราต้องแบบว่าทำให้สับสน ทำให้ลิ้นนี้สับสนกันไปเลย นี่อันนี้ข้อ6แกล้งเอาแย่ใส่จมูกให้แม่กินนี่แม่ก็ไม่รู้
นี่
เอาไหม
ไม่เอา มาอีกแล้วรู้แล้ว
รู้เลย มันหักแม่รู้เลย
ไม่ใช่ เอ๊ะเมื่อกี้ พิซซ่า
อ่ะพิซซ่าตอบอะไรเปล่าครับตอบสุดท้ายเปล่า ไม่ใช่
ลาบ
ลาบโอ้โหแสดงว่าเขาทำเป็นมีเอกลักษณ์นะครับลาบ
อร่อยอะชอบ
6ลาบถูกต่อไปข้อที่7
เป็นเหน็บอะทำไงดีอะ
อันนี้ โอเคข้อที่7
คุกกี้แอนด์ครีม
โอ้โหแค่สัมผัส แค่สัมผัสเท่านั้น แม่ปูเป้นี่เซียนเรื่องของกินคือดูพอเห็นรูปร่างแล้วเนี่ยอย่าไปสู้เรื่องของกิน
แหม แม่ผอม พ่อนี่ผอมหุ่นดี
ข้อที่ 8 ข้อที่8ข้อที่8
อร่อยจังเลยคุกกี้แอนด์ครีม
แย่ไหมแย่จมูกไหม จริงๆเราแข่งแบบว่าแค่สัมผัส เราให้ทายรสเลยดีกว่าปะ หรือว่าไม่ต้องกินสัมผัสแล้วก็ดม ยากขึ้นไปอีกนะ
ช็อกโกแลต
<laughs> ถูกต้อง รสนี้พ่อแบบว่า รู้ว่ายังไงก็ได้อะเอาไปแบบว่าทำลายปั่นป่วน
เท่าไหร่แล้วอะ
รสที่9เพิ่งผิดข้อเดียวเองอะ นี่รสที่9
เดี๋ยวจะอุทานให้ฟัง
ตื่นเต้นไหม
<laughs> ผัดฉาทะเล ทำอะไร
จำได้ไหมที่พ่อทายครั้งก่อนพ่อทายว่าผัดฉ่าทะเล แล้วผิด
เหรอ
เพราะคำตอบไปคือ
สไปซี่กุ้ง
สไปซี่กุ้งอ๋อ
ยังไม่ทันกินเลย
เอ้า โชว์เองอะ ข้อนี้ผิดนะครับ
ยังไม่ทันกินจะผิดได้ยังไง
เอาก็ทายไปแล้วอ่ะ
เราบอกเราจะอุทานเรายังไม่ทันกินเลย
เอาแล้วยังไงล่ะโยนเฉลยไปแล้วอ่ะ
หยุด เรายังไม่ได้ฟังเฉลย
หยุดห้ามกิน
ผัดฉ่าทะเล
ฮะ
ไม่ใช่
ผิด ทุกคนได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้แม่ปูเป้บอกผัดฉ่าทะเล
พูดผิด ไปสิกุ้ง
คำตอบคือสไปซี่กุ้งผิด
อะไรอะข้อนี้แบบ
ข้อ9ผิด
อะไรเนี่ย อย่าง
ข้อ10
แปลว่ารสผัดฉ่ายังไม่ได้กิน
ใช่ใช่รสผัดฉ่ายังไม่ได้กิน ข้อ10
เลย ไหนอะ ช็อกโกบานาน่า
ทายหรืออุทาน
พาย ใช่ไหม พายสิ
ทายเลยใช่ไหมช็อกโกบานาน่า ข้อ10ผิด
เฮ้ย ชาเขียวอ่ะ
ชาเขียว
นึกว่าเหลืออันเดียวอ่ะ โอ้แม่นี่ประมาทไปหน่อย
ข้อ10ผิด
นึกว่าเหลือเนี่ยเฮ้ยชาเขียวอร่อยเหมือนกันนะ ที่ผ่านมาไม่เคยกิน
ข้อ10 ผิด
โหไม่น่าเลยสองข้อที่ผ่านมาเนี่ยเล่นมากไปหน่อย
ข้อ 11
เราจะกลับมาตั้งสติแล้ว
ข้อ11
สองข้อนี้ไม่น่าผิดเลยอ่ะ
แม่ก็มีพลาด ข้อ11
เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย รสพิซซ่าไปยัง
ไม่รู้ จะท้ายเปล่า
พิซซ่า
พิซซ่าถูกต้องนะครับข้อ11ถูก12เหลืออยู่2รส
เขาทำดีเนาะรสชาติมันแบบ
เพราะว่าพ่อให้แม่ไปเลยดีกว่าเนอะเหลืออยู่2 รส
ชนะแล้วหรอ อะไรก็จะเหลือ
แม่ต้อง
ผัดฉาใช่ไหม งงยังงงที่ผัดฉาอยู่เลยผัดฉากับช็อกโกบานาน่ามา
ยังไงก็ถูกอ่ะ
คือเราไม่รู้จักรสชาติผัดฉาไงเนี่ยผัดฉาทะเล
โอ้โหพ่อน่าจะให้ผัดฉ่านี้เป็นตอนต้นๆนะพ่อวางแผนผิด
ขนาดไม่รู้จักรสชาติเรายังทายถูกคิดดู
เพราะแม่รู้ไงว่ามันเหลืออันสุดท้าย
เอาช็อกโกบานาน่ามากิน
นี่ชุดสุดท้าย <laughs> ช็อกโกบานาน่ามากินแม่รู้
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
โอ้
สรุปคะแนน แม่ผิดไป1 2 3ข้อแม่ได้10คะแนน
เป็นสองข้อที่ผิดแบบไม่น่าผิดแบบไม่น่าผิดว่าเล่นมากไปหน่อย
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อตอนนี้คือ
เดี๋ยว เป็นเน็บ
แนบกิน
กันนั่งโอ้ยน้ำลายหยด
นั่งกินป๊อกกี้
ก็นั่ง
คือพ่อกับแม่เนี่ย
อ้วนอ้วนเบียดกันอยู่สองคนน่ะ
<laughs> พ่อกับแม่นี่นั่งกินป๊อกกี้แล้วเหน็บนี่มันก็มานั่งกินพ่อกับแม่ที
กินขา แม่ชนะอีกแล้ว
สรุป แม่ชนะอีกแล้วนะครับแม่ได้ไป10คะแนนเต็ม13เมื่อกี้พ่อได้ไปเท่าไหร่
8 นี่เราตื่นเต้นมากเดี๋ยวมีน้องมาคอมเมนต์อีกอย่ามั่นหน้า
8
<laughs> เจ็บมากเลยเดี๋ยวโดนคอมเมนต์น่ะ
ทีมพ่อโยต้องให้กำลังใจกันมาเยอะๆนะครับ
ท้อ
พ่อจะได้ ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง
ทีมแม่ปูเป้ก็
พ่อจะทำเพื่อทีม
<laughs> ทีมแม่ปูเป้ก็ช่วยกันเม้นบอกหน่อยนะว่าอยากให้แม่แกล้งอะไรคุณพ่อนะคะแม่โดนแกล้งบ่อยเนาะแม่ได้แกล้งกลับแม่แกล้งไม่เป็นน่ะ คอมเมนต์บอกกันหน่อย มาแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะคุณพ่อโยเยแล้วก็น้องเฌอแตมนะที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้แม่กับคุณพ่อไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ